สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่ อยากได้ CBR 1000 SP นะครับอีกหนึ่งคันนะครับที่เป็น CBR 1000 SP ที่ หลายคน ตามหาแล้วก็อยากจะได้ไว้ครอบครองนะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้มี CBR 1000 SP เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นปี 2018 นะครับ ผมจดทะเบียน 2019 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือคันนี้ถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่ ไมล์น้อยมากวิ่งเพียง 5,000 โลนะครับ 5,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่า เป็นรถที่ 1 ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ สีเดิม กุญแจครบ บุ๊กกระเป๋าหนังครบ ภาษีพรบครบครบหมด ครบทุกอย่างนะครับแล้วก็ ประเด็นคือรถต้องไม่มีอุบัติเหตุนี่แหละ นี่คือเป็นหัวใจที่เราค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องสภาพรถนะครับ ไม่งั้นรถทุกคันเราจะไม่ต้องมานั่งรื้อกันอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ เพราะว่าจริงๆดูจากภายนอกมันก็ดูออกแล้วนะรถที่เป็นอุบัติเหตุมามันก็มองออกแล้วไม่ต้องถึงกับรื้อก็ได้นะครับ แต่เพียงแต่ว่าที่เราซื้อเข้ามาไม่มีอุบัติเหตุเราก็ซื้อเข้ามา พอซื้อเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาแกะในเรียก recheck ของบางอย่างเนี่ยบางคนบอกว่ารถวิ่งน้อย รถวิ่งน้อยมากน้อยมากน้อยมาก ซึ่งแบบโอเค แต่จริงๆน้อยแล้วจอดนานเนี่ยมันก็ต้อง maintenance เหมือนกันนะฮะก็ต้องบอกก่อนนะครับ แล้วก็ทุกๆคันก็จะผ่านการตรวจเช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลว แล้วก็ให้คงอยู่ในสภาพที่จะพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น CBR 1000 SP ปี 2018 นะครับ ตรงหน้านะครับ นี่คือ CBR 1000 RR SP ปี 2018 นะครับ 18 กับ 17 แตกต่างกันอย่างไรนะครับอลองดูให้ดีนะครับ รถที่เป็น CBR 1000 SP ปี 2017 นะครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ น้ำเงินกลมหรือถ้ามองไกลๆก็นึกว่าเป็นสีดำนะครับ โอเค แต่ถ้าเป็น 18 นะครับ จะเป็นขาวอย่างนี้นะครับ โอเค นี่คือ 18.19 แท้ๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นรถที่สีเดิมไม่มีอุบัติเหตุ ใสๆ ต้องบอกใสๆ 100%เอาคำว่า 100%ไปเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เป็นรถที่ใช้งานใช้จริงคือ 2 มือด้วยนะ ผมบอกว่านี่คือ 2 มือนะ 2 มือที่ 5,000 โลแท้ๆ ซึ่งแต่ละมือเนี่ยถือว่าแทบจะแบบแค่สะกิดสะกิดกันคนละหน่อยเองนะแล้วก็ 2 มือที่ใช้จริงนะครับผมแต่มันจะเป็น 3 ชื่อในเล่มทะเบียนนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ โอเค สำคัญคือประเด็นคือรถต้องเป็นรถที่ไม่มีอุบัติเหตุ รถที่ต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน และคือรถสภาพที่สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนว่ารถคันนี้มีสภาพโดยรวมเป็นอย่างไร เรามาดูเลขไมล์กันก่อน รถไมล์แท้ 5,385 กิโลนะครับผมนี่คือไมล์แท้ๆของเขาเลยนะครับแล้วก็มาดูสภาพรถโดยรวมนะครับว่าสภาพรถเนี่ยคือชิลเนี่ยครับเป็นชิลเดิมเนี่ยชิลเดิมใสใสเลยนะฮะใสมากใสเหมือนรถใหม่เลยนะครับผมแล้วก็ fairing ด้านหน้าเนี่ยไม่มีรอยใดๆเลยนะเพื่อนๆดูกันเองนะครับผมพยายามดูให้ดูใกล้ๆนะฮะ ไม่มีรอยอะไรใดๆนะครับโคมไฟสวยหมดนะครับคันนี้แทบจะไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับแต่ถ้ามีตำหนิตรงไหนที่ผมเห็นนะตอนนี้รีวิวผมจะชี้ให้ดูทันทีนะครับ หน้ากระบอกโช้คนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับทุกอย่างคือสวยหมดโช้คเป็น Öhlins ไฟฟ้านะครับคนรู้อยู่แล้วนะครับทุกคนทราบข้อมูลอยู่แล้วนะว่าเป็น SP ปี 2017 ขึ้นมาเนี่ย จะเป็น Öhlins หน้าหลังไฟฟ้านะครับผม suspension ไฟฟ้านะครับแล้วก็คันนี้นะครับก็มีกันลมหน้า RNG มาให้ด้วยนะครับจานเบรกเดิมๆนะครับนี่ฮะดูระยะยุบของผ้าเบรกอันนี้จับรูปดูได้รู้สึกเลยนะครับว่าแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับผิวที่โดนเบรกกับไม่โดนนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ล้อคันนี้ทำสีเป็นล้อทองใหม่อีกทีนึงนะครับเพราะว่าเดิมที Honda เนี่ยมันจะเป็นสีทองที่มันจะเป็นแบบสีทองเหมือนทองกึ่งเงาครับฝุ่นๆหน่อยฮะสีทองด้านๆนะครับแต่คือเจ้าของรถเก่าบอกว่าอยากได้เป็นทองเงาๆมากกว่านะครับแล้วก็ มันจะดูสวยกว่าก็เลยทำเป็นสีทองมาเชซินี่นะครับนี่นะฮะให้ดูนะครับ ว่าสีทองใหม่สวยเลยนะครับติดตั้งการ์ดหม้อน้ำของ Evotech ให้เรียบร้อยแล้วนะครับที่อยู่ด้านนี้คอท่อก็จะเห็นว่ายังคงขาวสวยสภาพดีอยู่นะครับ แฟริ่งฝั่งขวานะครับแล้วก็ทุกอย่างจะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หมดนะครับรอย mark รอยตำแหน่งน็อตทุกอย่างก็ยังคงอยู่นะครับแผงคออย่างที่บอกนะครับไม่มีการใช้พวงกุญแจหรืออะไรใดๆมาฟาดบริเวณแผงคอทำให้เกิดริ้วรอยแน่นอนนะครับเพราะว่าทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ 100% หมดนะครับ ฝาโช้คก็สวยนะครับปกตินะครับ นี่นะฮะสวิตช์ไฟประกับไฟทุกอย่างทั้ง2ด้านนะครับ stopper คือสวยหมดนะครับไม่มีรอยถลอกอะไรใดๆนะฮะ ฝาถังนะครับผมฝาครอบถังนะครับก็จะเป็นสีเดิมหมดนะครับแล้วก็ติดตั้งกันรอยถังของ Clever Wolf แท้ตรงรุ่นนะครับเป็น Clever Wolf แท้โลโก้นูนเลยนะฮะแล้วก็คือติดตั้งให้แล้วนี่อันนี้สภาพเพิ่งเบิกมาใหม่ๆเลยนะครับจากเจ้าของเก่านะครับ สติกเกอร์เดิมไม่มีขาดไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆนะครับคันนี้ก็รีวิวให้ดูแล้วนะครับมีรีวิวตอนประกอบร่างให้ดูด้วยนะครับก็จะเห็นไปแล้วว่าภายในเป็นอย่างไรคราวนี้มาดูภายนอกนะครับเฟรมรถคือสวยหมดนะครับสีเฟรมดูนะครับ ลายเฟรมคือสวยหมดนะครับสีเดิมโรงงานหมดทุกจุดนะครับ fairing อกล่างนะครับฝาครอบเครื่องนะครับท่อหม้อน้ำนะครับ fairing ข้างแล้วก็บริเวณข้างหม้อน้ำนะครับไม่มีบุบนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นนะฮะไม่มีบุบไม่มียุบนะครับ พักเท้าเดิมโรงงานนะครับเซ็นเซอร์อยู่ครบนะครับ เฟท้ายสีเงินนะครับผมโช้คหลัง Öhlins TTX นะครับเป็นไฟฟ้านะครับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็คันนี้ก็จะเป็นท่อไทเทเนียมนะครับเป็นไทเทเนียมนะครับท่อเดิมโรงงานจะเป็นไทเทเนียมอยู่แล้วนะครับผม โอเค สวิงอาร์มเดิมโรงงานสีเดิมหมดนะครับแต่ก็จะมีสะเก็ดบ้างจุดๆเล็กๆน้อยๆนะครับตรงพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะคือเดิมที่รถคันนี้เจ้าของเก่าน่าจะอยู่ทางฝั่งที่เป็นทะเลนิดหน่อยนะครับก็จะมีความเป็นเกลือทะเล สัมผัสที่ผิวเล็กน้อยนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ ผ้าเบรกหลังเหลือเต็มนะครับแทบจะไม่ยุบเลยนะครับปั๊มเบรกเดิมนะครับจานเบรกใสๆใหม่ๆนะครับแล้วก็ล้อสีทองสวยๆนะครับ แบบนี้นะครับอย่างที่เพื่อนเห็นนะครับคันนี้รถคันนี้ได้ยางใหม่ด้วยนะครับเป็น Diablo Super Corsa นะครับ SP ตรงรุ่นนะครับ 190/55 นะครับตรงสเปคเลยนะครับผม แต่ก็เป็นยางใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ยางนี้เป็นปี 2021 สัปดาห์ที่ 22 2021 นะครับก็คือถือว่าเป็นยางปีใหม่อีก1ชุดเลยนะครับผม โอเคคันนี้นะครับติดตั้งท้ายสั้นพับได้เช่นเดียวกันนะครับติดตั้งท้ายสั้นพับได้นะครับมีไฟ2ป้ายเรียบร้อยแล้วก็ยังคงใช้ไฟเลี้ยวเดิมนะครับเพราะถึงที่บอกว่าไฟเลี้ยวเดิมค่อนข้างที่จะสว่างมากนะครับแล้วก็ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับ โอเคบริเวณด้านบนนะครับถ้าเป็น SP เราจะได้ฝาครอบเบาะซ้อนตัวนี้ไปด้วยเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับบริเวณใต้เบาะซ้อนนะครับ เรามาดูสภาพกันนี่นะ สภาพอย่างกับรถใหม่อะฮะดูดิ เหมือนรถใหม่มาก สภาพแบบนี้เลยดูนะครับบริเวณหัวน็อตต่างๆนะฮะ นี่คือฝาครอบแท้นะครับฝาครอบแท้ Honda นะครับก็จะมีโลโก้ Honda อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเนี่ยฮะสภาพรถนะครับของคันนี้นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงรถใหม่ป้ายแดงนะครับเหมือนเป็น SP ป้ายแดงอีกคันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะแล้วก็คันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมนะครับที่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าเป็นโซ่สเตอร์เดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้มีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับเห็นไหมฮะโอเคนิดเดียวนะครับสติกเกอร์ warning พวกนี้อยู่ครบหมดนะครับ คันนี้นะครับสเปคยางหน้าหลังของโรงงานให้ค่าสเปคมาที่36หน้าหลังนะครับ36หน้าหลังนะคะแต่ว่าในเรื่องของลักษณะของผู้ใช้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับผมการขับขี่นะครับผมระยะสวิงตึงหย่อนของโซ่ก็จะบอกไว้ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ โอเคมาดูด้านล่างกันบ้างดีกว่า นี่นะฮะกระเดื่องล่างสวย fairing ล่างสวยสะอาดหมดนะครับท่อระบายหม้อน้ำท่อหายใจทุกอย่างอยู่ครบหมดตรงนี้นะครับนี่นะฮะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับในการประกอบรถนะครับต้องพึงระวังนิดหนึ่งนะฮะท่อหม้อน้ำไอ้ท่อระบายน้ำทิ้งจะเป็นท่อใหญ่นะครับท่อหายใจคือท่อเล็กนะครับ Quick Shifter โรงงานนะครับของ CBR 1000 SP จะมี Quick Shifter มาให้นะครับให้ดูบริเวณเฟรมฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นเฟรมเดิมสวยโรงงานเลยนะครับสีเดิมหมดนะครับ ฝาเครื่องก็ คงเป็นฝาเครื่องเดิมนะครับแข็งเดิมหมดนะครับ นี่นะฮะตามนี้เลยท่อหม้อน้ำเข็มขัดเดิมทุกอย่างคือเดิมหมดนะครับทุกจุดนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับใสๆเลยนะครับ ตามนี้นะครับผม ให้ดูบริเวณลึกๆด้านในนะครับปลั๊กเดิมตำแหน่งทุกอย่างคือเดิมหมด ถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งที่สภาพค่อนข้างที่จะสวยมากนะฮะสวยเลยจริงๆแล้วก็ที่สำคัญนะฮะคันนี้ก็ ถือว่าเป็น CBR 1000 SP ที่ถ้าใครชอบในสไตล์รถเดิมรถที่ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะครับเป็น original โรงงานแบบ standard สุดๆนะครับก็เหมาะมากนะฮะที่จะได้คันนี้ไปนะครับแล้วก็ไปจัดทรงแล้วก็แต่งในสไตล์ที่คุณชอบนะครับแต่ทุกอย่างเริ่มต้นจากศูนย์ก็คือเริ่มต้นจากเดิมโรงงานแบบนี้นะครับ ราคาคันนี้นะครับเปิดไว้อยู่ที่ 459,000 บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาติดต่อกันได้นะครับคุณได้รถที่สภาพสดใสและใหม่อย่างนี้แน่นอนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ต้องกลัวจะเป็นรถช้ำรถโทรมรถยำนะครับก็อาจจะเป็นรถที่ของแต่งไม่ได้มากนะฮะหรือว่าจะมีน้อยมากๆก็จริงแต่คุณได้รถที่สภาพสดและใหม่มากๆนะครับไปใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับใครที่ต้องการรถสภาพนี้นะครับบวกลบเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยแล้วเราก็จะได้รถสภาพนี้ไป เริ่มต้นกับเราใหม่นะครับผมฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ CBR 1000 SP ปี 2018 จดทะเบียน 2019 นะครับผม รถใหม่แท้ 5,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ โอเคแล้วคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ